สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์อานะครับผมในช่องของ RB Channel นะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ต้องบอกว่าแน่นอนครับเข้าสู่ช่วงฟุตบอล Boxing Day นะครับผมเข้าสู่ช่วงต่างต้องบอกว่าเป็น นะครับผมคือต้องบอกว่าเตรียมทีมมันให้ดีเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับมีเตะค่อนข้างถี่เลยนะครับผมเจ็ดวันเตะสามนัดเอาง่ายๆนะครับผมแล้วเราแบบชาวดูบอลนะครับผมแน่นอนครับนะนะครับก็รอดูกันแบบมันๆเลยนะครับสำหรับทางฝั่งช่วง Boxing Day นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มวันนี้ฟุตบอลสามคู่ให้ฟังกันนะครับแต่ก็เหมือนทุกครั้งครับอาจารย์จะไปทางฝั่งของในการวิเคราะห์ไปสรุปผลนะครับสำหรับเมื่อวานก็คือว่าจริงๆอ่ะเราให้เมื่อวานอะไรไปบ้างนะครับผมเมื่อวานเราให้ไปทางฝั่งรองฟูแล่มนะครับรองแอตมาดริดแล้วก็ไปทางฝั่งของ ไปทางฝั่งของเอ่อ อ่ารองฟูแล่มเอ่อเนี่ยเราไปรองฟูแล่มเราไปทางฝั่งของสูงนิวคาสเซิลแล้วก็ไปทางฝั่งรองแอตมาดริดแต่ตอนที่อาจารย์อัดคลิปอยู่ตอนนี้เวลาตีสองนะครับผมเพราะฉะนั้นบอลยังไม่เตะนะครับแต่อาจารย์ก็จะลงฟุตบอลอัดไว้ก่อนเลยครับแล้วก็จะลงไว้หกโมงหกโมงเช้านะครับเพราะฉะนั้นของวันนี้ก็อาจารย์ก็ทำไว้ก่อนเลยนะครับก็ไปดูผลดูสิที่ผ่านมาสำหรับฟุตบอลวันอ่าทางฝั่งของวันวันที่สามนะครับผมธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับวันนี้สามคู่มีระบ้างไปฟังกันนะครับโดยคู่แรกจะจัดให้ก่อนเลยนะครับทีมอย่างหงแดงกันลิเวอร์พูลนะครับวันนี้เปิดทางฝั่งของแอนฟิลด์เจอกับทางฝั่งของแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับผมแน่นอนโอเคเกมล่าสุดพวกเขาสามารถชนะมาได้นะครับในการเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมลิเวอร์พูลก็มีความมั่นใจกลับมาแต่เขาต้องบอกว่าลิเวอร์พูลยังมีทรงฟุตบอลที่อาจารย์ได้ดูแล้วยังค่อนข้างขัดจาขัดตาขัดใจอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลของเนสล็อต นะครับบทจะเสียก็เสียแบบค่อนข้างง่ายวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่การเจอซันเดอร์แลนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้นะครับซันเดอร์แลนด์ของกุนซืออย่างเรจิสเลอบริดนะครับเป็นทีมที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆนะครับโดยเฉพาะเกมโต้กลับพวกเขามีดีนะครับเชลซีก็โดนมาแล้วนะครับสำหรับทางทางฝั่งลูกทีมของทางฝั่งเรจิสเลอบริดนะครับผมเล่นเกมโต้กลับนะครับบวกกับลิเวอร์พูลสถานการณ์ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าไม่เข้าไม่เข้าดีเท่าไหร่นะนะครับผมคือบทจะแพ้ก็ปรับแพ้ก็ได้เลยแพ้ไปเลยนะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าคือเตะลงเตะไม่มีเสมอนะนะครับถ้าคุณไม่ชนะคุณก็แพ้ไปเลยนะครับถ้าถามว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลมีปัญหาตรงการเล่นเกมรับพัฒนามองข้อนี้เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ความความสม่ำเสมอความ consistent นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมในฐานะทีมเยือนฤดูกาลนี้ผลงานเกมทางฝั่งของเล่นลงเล่นทั้งหมดสิบสามนัดชนะเจ็ดนะครับไม่เสมอใครนะครับแล้วแพ้ไปหกได้ยี่สิบเสียยี่สิบนะครับราคาวันนี้บังคับต้องยิงสองเม็ดนะครับผมเป็นเรื่องที่จะนามองว่า เป็นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าดูเรื่องเรื่องของเดอาทางฝั่งซันเดอร์ซันเดอร์แลนด์จะเป็นทีมที่ค่อนข้างโดดเด่นการเล่นเกมบ้างนะครับผมแต่การเล่นเกมยืนโอเคแหละนะครับมันอาจจะมีแพ้บ้างเช่นแพ้ฟูแล่มแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็แพ้เบอร์ลี่แต่อย่างที่บอกครับนะครับพวกเขานะครับผมถ้ามาเจอลิเวอร์พูลที่ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยังค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะครับและบทบาทวันนี้บังคับต้องยิงสองลูกนะครับผมไม่ดูเรื่องของราคาสูงต่ำกลับเปิดมาสามลูกแสดงว่าคนที่เขาเปิดราคาเขามองว่าซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่มีเกมโต้กลับแล้วก็สามารถลงโทษทางฝั่งลิเวอร์พูลได้เพราะฉะนั้นวันนี้จะนำมองไปทางฝั่งทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแมวดำซันเดอร์แลนด์มากกว่านะครับถ้าคิดเห็นตรงกันคู่นี้ก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนว่า นะครับผมวันนี้ อาจารย์ก็ยังมองว่าทางฝั่งของนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับผมจะดูค่อนข้างดูดีกว่าแหละนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับผมคือแต่ต้องบอกล่าสุดที่เจอกันเนี่ยโอ้มันนานมากเหมือนกันนะนะครับผมทางฝั่งคู่นี้ที่เจอกันมานะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์โอเคไปต่อคู่ที่สองกันนะครับคู่ที่สองวันนี้เป็นคิวของทางฝั่งของ อาร์เซนอลบ้างนะครับวันนี้เจอกับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเอ่อต้องบอกก่อนว่า คือเกมวันนี้นะครับที่จะนำมองไปเรื่องของอาร์เซนอลในการเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมคือ อ่ะแป๊บนึงนะ นะครับผมวันนี้อาร์เซนอลเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างอ่ะต้องบอกว่านักเตะหลายคนเริ่มกลับมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอ่านักเตะอย่างอ่าล่าสุดก็คือวิตอร์กีเกเรสนะครับหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของอ่าทางฝั่งของมาร์ตินโอเดกาดกัปตันทีมวันนี้กลับมาแล้วเจอเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดของเฮียนดูคิดแอนดรูนะครับผมมีจุดเด่นก็คือฟุตบอลลูกนะครับผมนะลูก set piece อันนี้คือเป็นเป็นจุดหลักของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดของคีธแอนดรูเลยนะครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้โดดเด่นแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสร้างเซอร์ไพรส์ครับทั้งๆที่เขาขายนักเตะตัวหลักหลายคนนะครับมาไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งยอนวิซ่าเอ่ยนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งอีกคนนึงที่เป็นศูนย์หน้า เอ๊ะชื่ออะไรล่ะ มีคนเก่งๆนะครับที่ก่อนอันนี้ก็จะมีทางฝั่งของที่ไปโอ้จำชื่อไม่ได้ทำไมถึงจำไม่ได้นะ คือมันติดอยู่ที่ปากครับมันคือจับหลายคนหลายคนนี่จะนาแต่คือนักคือนักเตะที่ของเบรนท์ฟอร์ดที่เข้ามาเสริมทัพนะครับผมจริงๆที่ทำให้ผลงานฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่เก้าก็ต้องยกผลงานยกเครดิตให้กับคีธเอนดรูเหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดแต่การที่พวกเขาต้องมาเจอกับทางฝั่งอาร์เซนอลนี่ต้องบอกตามตรงว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับฤดูกาลนี้อาร์เซนอลถูกยกเป็นเต็งหนึ่งจริงๆนะครับหลังจากการผ่านมาทั้งหมด สิบสาม สิบสี่ นัดที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับและจะนาย้ำแล้วว่าวันที่อาร์เซนอลเจอเชลซีนะนะครับวันนั้นอาร์เซนอลไม่ชนะแน่นะครับแต่วันนี้อาจารย์กล้าพูดว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าจริงๆนะครับโดยเฉพาะบทบาทการเล่นในบ้านนะครับพวกเขามีความโดดเด่นจริงๆถ้าถามว่าเกมในบ้านของอาร์เซนอลนะครับผมและโดยเฉพาะการเล่นที่เอมิเรตส์คือเกมในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับผลงานเขาจะดูค่อนข้างโดดเด่นที่ Gtech นะครับก็คือเกมในบ้านที่ Gtech Stadium ซะมากกว่าผลงานทีมเยือนมีชนะก็จริงเช่นการชนะทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับผมรวมไปถึงทางฝั่งของแค่นั้นเลยนะ สามนัดที่เล่นนะแล้วก็ฤดูกาลนี้เบรนท์ฟอร์ดชนะเกมเยือนแค่เกมคือการชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันเนี้ยนี่อาจารย์บอกเลยว่าไม่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมส่วนทีมที่พวกเขาไปชนะก่อนเป็นฟุตบอลถ้วยคาราบาวเขาก็คือชนะกริมบี้ทาวน์ชนะทางฝั่งของบอร์นมัธซึ่งแน่นอนไม่ใช่แบบเราไม่นับว่าเป็นพรีเมียร์นะนะครับผมฤดูกาลนี้ต้องบอกเกมทีมเยือนของแมวดำนะครับไม่ไม่ค่อยสู้ดีนักแต่วันนี้อาจารย์เขาค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะทำไมราคามันเปิดมาแค่ลูกควบ นะครับผมโอเคต้องยอมรับก่อนเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่มีความโดดเด่นนะครับแต่การมาเจออาร์เซนอลนะครับโอเคอาจจะขาดวิลเลียมซาลีบากาเบรียลมากันเยสนะครับไคฮาเวตเลนโดทอสซานะครับผมแต่ก็ตามแต่อาร์เซนอลก็มีขุมกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าถ้าไปเทียบกันนะครับมันค่อนข้างยากสำหรับทีมเยือนของบเบรนท์ฟอร์ดด้วยและยิ่งเข้าสู่ช่วง Boxing Day นะครับแน่นอนทีมเล็กก็เสียเปรียบทีมใหญ่ซึ่งมีขนาดทีมที่ใหญ่กว่านะครับอย่างอาร์เซนอลนะครับเป็นเรื่องยากไม่ต้องคิดเยอะวันนี้อาร์เซนอลเกมในบ้านมีแน่ๆหนึ่งเม็ดราคาที่เปิดมาเปิดมาลูกควบอาจารย์มองว่าลุ้นแค่เม็ดสองนะครับยังไงวันนี้มีแน่ๆโดยเฉพาะอาร์เซนอลลุ้นแชมป์ยังไงเกมในบ้านต้องการสามแต้มเดินเป็นหน้าเกมตัวนะครับบุกโยชาก้านะครับเหล่าเมริโน่นะครับมาร์ติเนลลี่นะครับผมดีแคนไรท์ซูเบมันนี่เอเบรซี่เอเซ่นะครับไหนจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับไหนจะเป็นทางฝั่งของกองหน้าอย่างเจ้ากีเรสก็สามารถสร้างความแตกต่างได้นะครับผมเกมรับอาจจะมีแบบไม่ได้โดดเด่นมากการขาดสองเซนเตอร์ตัวหลักนะครับแต่ชนะก็มองเกมของพวกเขาก็เป็นทีมที่เดี๋ยวนะอาจารย์ขอจะดูราคาสูงต่ำนิดนึงนะ สูงต่ำเปิดมาสองลูกครึ่ง สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำแปดโห สูงต่ำเหมือนอาร์เซนอลอาจจะโดนสักเม็ดนึงนะ นะครับผมเราต้องยอมรับว่าเกมปราการหลังสองคนนะครับพินกาปี้นะครับผมการขาดขาซาลีบากับการกันแย่นะครับผมมันมีผลแต่วันนี้อาจารย์ก็ตามแต่ชนะมองว่าอาร์เซนอลชนะแน่นอนนะครับรอลุ้นเค้นเม็ดสองอ่ะไปต่อแล้วกันนะครับไม่ต้องคิดเยอะจริงๆก็เอฟค่อนข้างเทใจไปทางสูงเหมือนกันนะแต่ไปต่อดีกว่าไปต่อในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งตามราคาไปเลยนะครับผมคู่ที่สองออกไปทางฝั่งต่อคู่แรกอาจารย์ไปรองนะนะครับไปรองซันเดอร์แลนด์หนึ่งลูกครึ่งคู่ที่สองไปต่อลิเวอร์พูลเอาแบบตามเนื้อผ้าตามฟอร์มเลยนะครับผมส่วนคู่ที่สามนะครับวันนี้เป็นคิวของทางฝั่งลีดยูงทองยูไนเต็ดนะครับวันนี้เปิดเอเรนรถนะครับวัดกับเจอกับทางฝั่งของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับนั่นนดีดลีดเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมฤดูกาลนี้เอาจริงลีดก็คือขึ้นมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมคือ เขาแข็งแกร่งจริงๆก็คือในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่พอขึ้นมามากับทางฝั่งซันเดอร์แลนด์กลายเป็นซันเดอร์แลนด์ที่แบบไม่ได้มาอันดับที่หนึ่งนะครับแต่ทำผลงานได้ดีกว่าลีดเป็นฟุตบอลเกมเปิดนะครับต้องบอกแบบตามตรงนะครับผมฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างย่ำแย่ถ้าเชลซีวันนี้ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้อาจารย์ก็มองว่าเชลซีก็ไม่ใช่ของจริงเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ได้ข่าวจากอันนี้คือเป็นทางฝั่งของเอนโซมาเรสกาพูดเองเลยนะนะครับโคพาเมอร์จะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับในการที่ลีดในเกมที่ทางฝั่งของเชลซีจะไปเจอกับทางฝั่งของยูงทองลีดยูไนเต็ดของนาที่เอเรนโรสนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้ทางฝั่งเชลซีจะขาดทางฝั่งของมอยมอยเซสไกไซโดในเกมที่ไปโดนใบแดงเจอกับอาร์เซนอลนะครับส่วนลีดเกมล่าสุดโหต้องบอกว่าน่าเสียดายนะ ไปตกม้าตายนะครับนาทีบาปนะครับในการเจอกับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อุตส่าห์ไล่ตีเสมอได้นะครับแต่การเจอเชลซีแน่นอนนะครับเชลซีเขามีความฤดูกาลนี้เขาแบบโหต้องบอกว่า energy เขาสูงมากๆนะครับผมมองว่าจนามอลีดนี่ครับวันนี้มีโอกาสแพ้อันนี้สูงมากนะครับผมมองไปทางฝั่งเชลซีมองตามเนื้อผ้าไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าขุมกำลังของเชลซีนะครับผมคือต้องบอกแบบตามตรงว่า เนี่ย นะครับผมคือวันนี้อันนี้ไปแล้วที่จนา ตั้งมาก่อนนะครับแล้วก็จนาได้ข่าวมาจากเอ็นทางฝั่งของเอนโซมาริกาหรือว่าโคพาเมอร์จะลงเป็นสตาร์ทนะครับอ่าสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผมสำหรับในเกมที่เจอกับที่สนามเอลเลนโรดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มองว่าถ้ามีพาเมอร์กลับมานะครับผมและแน่นอนเจมอันเดซันโตสขาดกันขาดหายไปของมอสไกไซโดก็ถือว่ามีผลแต่ก็อันเดซันโตสก็เล่นได้ดีเอสเตวาลเอนโซนะครับยังเหมือนจนามอวันนี้ขุมกำลังเชลซีนะครับเชิงลึกดีกว่านะครับลูกล่อลูกชนมีมากกว่านะครับยังไงวันนี้ต่อเล่นที่บ้านที่อีเวนต์รถบ้านของลีดอาจารย์ก็บอกว่าทางฝั่งเชลซีวันนี้ต้องชนะอย่างต่ำๆนะครับผมอย่างน้อยๆหนึ่งลูกมีแน่ไปต่อสิงโตน้ำมันครามเชลซีนะครับผมขอเอนโซมาเลกานะครับในการเจอกับลูกทีมของเดนิเอลฟาเก้นะครับไปต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับลุ้นเม็ดสองกินเต็มนะครับหนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับวันนี้จะนามองไปทางฝั่งเชลซีวันนี้มีอะไรบ้างมีต่ออาร์เซนอลต่อเชลซีแล้วก็ไปรองซันเดอร์แลนด์นะครับฝากไว้ทั้งหมดสามคู่เข้าสู่ช่วง Boxing Day นะครับเจอกันแบบยาวๆแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามทางฝั่งของ
ต่อให้เหลือสิบคน
อ่านะครับผมมาช่องอาจารย์ด้วยนะครับกดติดตามกด
เฮ้ย
subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดฟุตบอลนะครับวันละสามคู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปผลทีเดียวก็คือนะครับผมวันอีกวันหนึ่งไปเลยนะครับผมเพราะเนจนาคลิปอยู่ก็คือมันอยู่ช่วงเวลาตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับโอเคฝากไว้ประมาณเท่านี้ด้วยกันวันนี้จนาก่อนญาติลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามวิเคราะห์บอลอาจารย์วันนี้กราบลาเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมไปต่ออาร์เซนอลต่อเชลซีแล้วไปรองทางฝั่งซันเดอร์แลนด์วันนี้กราบสวัสดีครับ